ครับพี่อดิน ป้อนนม เอ่อนกนะครับ
ไอ้น้ำอย่าตามมันมา น้ำต้องยิงมัน
โอ้ยพี่ดิน
ความได้เปรียบ
ซีซ่าอย่าแบ่ง
โดนปากมันดี พี่ดินอย่ากดไปหมดดี
หิวนะครับ ซีซ่ากับซันนี่นะครับ อันนี้ข้าวเย็นนะครับ
ให้พ่อเย็นแล้วก็ผมก็จะตบหน้าตาย
สองคนนี้นี่ครับ
เช็ดก่อนเช็ดก่อนลูก
เล่นเกม
ไอ้น้ำกับพี่อิงนะครับไม่สนใจอะไรเลยครับเล่นเกมนะครับ
ไอ้ยกแบบนี้มา ยกแบบนี้
แต่ดูพี่ดินนะครับ
ต้องโยกไม่เอาพี่ไม่
ป้อนอาหารนกนะครับ ลูกๆของไอดินนะครับ อันนี้คือรางวัลที่
ซันนี่ซันนี่
เอ่อ
ซีซ่า
รางวัล เรียนดีนะครับ
ซีซ่า
อืม
ซีซ่า
อยากได้นกนะครับ
ซีซ่าครับกินไหม
ไปแล้ว
โอเค
ซีซ่าเดิน
รางวัล
แปลกนะ
อ่าซัน
ซันนี่ซันนี่กินไหมครับ
ซันนี่ไป
ซันนี่
อ้าว
ซีซ่าอย่าแย่งน้องนะ
อืม
ซันนี่ครับซันนี่เอาไหมครับ
ไปซันนี่
ซันนี่
อิ่ม อิ่มหรือเปล่าซันนี่
เก้าแล้วเนี่ย
ซันนี่ครับเอาไหม
เอาไม่อิ่ม โอ้โห
ซีซ่าอย่าแย่งน้อง
ซีซ่าหิวซีซ่าหิวมาก เอาให้ซีซ่า
พ่อบอกแล้ว
ยกสูงๆหน่อยมันไหลออกหมดเออให้มันอ้าปากขึ้นข้างบนอ่ะเออ ใช่มันจะได้ไม่ไหลใช่อย่างนั้นแหละป้อนนก
ต้นดี
อย่าสูงมาก
มาใครมาหาพี่ก่อน
ซีซ่าเลยซีซ่าหิว
เอาไหมคะ
ผมมาก่อนนะ
บ้า
เพื่อ
เอาสูงสูงหน่อยลูก
พี่ไป
เอออย่างนั้นแหละ
เอ้ย
ค่อยๆหยอดลง
ยิงไฟมันมาทำไม เออ
กระดาษทิชชู่
ครับ
ไฟ นี่ไฟ อุ้ยเนี่ยมันมาปุ๊บ
อ้าว ซันนี่มา
เดี๋ยวก่อนลุกลุก เปียกก่อนนะ
อ้าว
ไอ้น้ำเร็วดิ
อ้าว
ซันนี่มาเร็ว
มาซันนี่มา
ลุกลุก
สูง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 
ต้าของแกอะ
โอ้โหหมดเลย
คน
มีไหม
เข้าเส้นชัยกันหมด
พอแล้วมั้ง ดึกแล้ว
นิดนึง
อีกนิดนึงอ่าหมดเลยนะครับนี่ อ่า ไม่ไม่ยกขึ้นต้องยกขึ้นสูงสูงนี่นี่ทำอย่างนี้
สี่
เออถ้ามันน้อยก็ต้องอย่างนี้อ่าดันขึ้นไปอย่างนี้
เอาดิ
เออจนกว่ามันจะใกล้อ่ะ
ไอ้น้ำไม่เล่น
ค่อยๆ เดี๋ยวมันจะมีลมเข้าปากมัน อ่าโอเคไป เอาให้ซันนี่ ซีซ่าพอแล้ว
ซันนี่
โอ้โห
ซีซ่าเอาให้น้อง
ซีซ่านี่
ซันนี่ซันนี่
กินเยอะมาก
ซันนี่ครับ ฮะ
แต่ซันนี่มันมันกินเยอะแหละช่วงเย็นเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อ
ครับ
กินเยอะมากเลยเหรอเหรอแม่
ใช่ ยายป้อนเอาอ่ะ สูงสูงยกสูง
สี่
อ่า
สองสาม เอื้อ ตาพี่ไอ้น้ำ
แล้วลูก
โอเค เอาให้แม่ อ่า เสร็จแล้วนะครับ อ่าแล้วพี่ดินบอก แฟนคลับด้วย พักก่อนไหม
เดี๋ยวให้นกพักก่อนแล้วให้มันย่อยอาหารก่อนนะคะ
อืมเดี๋ยวค่อยเก็บเข้ากรงนอนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคนะครับ
ด้านหน้า เดิน
ยาว